สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มานาคือเก่าครับ บ้านสวนอยู่ฟ้านาอยู่โล ออกมาใส่ฝุ่นตะไคร้ครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่น ปลูกใหม่ครับ ซุมปลูกใหม่ ซุมนี้ปลูกเก่าแล้วครับ ซุมนี้ปลูกได้โดนละ กำลังสิได้เก็บผลผลิตแล้วครับ ซุมนี้ ซุมนี้เมื่อกี้เพิ่นออกมา เพิ่นอยากมาใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นครับ ใส่ฝุ่นคอก ปุ๋ยคอกเฮานี่แหละครับพี่น้อง กำลังทำงาน วิถีชาวบ้าน บ้านสังแป้น ปลูกกิน ทำกินครับ บ้านเขาดำ นาดำ นาบ้านนี่ครับ บ้านเฮา ใส่ฝุ่นแล้วเพิ่นก็เอาเฟียงครับ เฟียงกบไปนำ เพื่อเป็นปุ๋ย ประมาณนี้พี่น้อง ฝนตกมาหญ้าก็ขึ้นหลายครับ คือปุ๋ยคอกครับ เอามาไว้ดน จนสอบเปื่อย ประมาณนี้พี่น้อง ซุมนี้ลงก่อนครับ กำลังงาม อีกบ่ดนก็สิได้ผลผลิตแล้วครับ ตะไคร้ครับพี่น้อง หัวสิงไคร้บ้านเฮา นี่ก็ตรงกับวันพุธแล้วครับ แรม 13 ค่ำ มื้ออื่นก็ 14 ค่ำแล้ว วันพระน้อยแล้วมื้ออื่นครับ พี่น้องเอ้ย ข้าวนาหว่านก็พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้งามก็บ่งามละ นี่แหละครับเพิ่นกำลัง ยาย ปุ๋ยคอกครับ ใส่ตะไคร้ นี่แหละครับวิธีเพิ่นใส่ ปุ๋ยคอก ให้หัวสิงไคครับตะไคร้ บ้านเฮาเอิ้นหัวสิงไค ครับประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ข่าก็มีปลูกแซมกันไปครับ มีข่ามีตะไคร้ ได้กินก็กินไปบ่ได้กินก็แล้วไปครับพี่น้อง นี่คือบ้านสวนยูฟ้านายูโร เจ้าเก่าครับ มาพาแม่ กี่ออกมา ใส่ปุ๋ยคอกครับปุ๋ย ตะไคร่นี่ละพี่น้อง ใส่ตะไคร่ใส่ฝุ่นตะไคร่ หัวสิไคร่บ้านเฮานี่ล่ะ อยู่หน้าครับมื้อนี้ ออกมาสวยจักหน่อยมื้อนี้ ปุ่มลงใหม่ก็เพิ่นก็ได้ใส่ ไปแล้วครับใส่ไปหลายมื้อแล้ว 2-3 มื้อแล้ว ประมาณนี้ครับเพิ่น ใส่ปุ๋ยคอกครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้เจริญเติบโต หาเฟียงเน่ามากบ ประมาณนี้ครับ ต้นกล้วยต้น ม่วง ขามป้อมมีครับปลูกอย่างละต้นสองต้นไว้ ใหญ่มากครับเพื่อให้ลูกให้หลานได้กินบริโภคต่อไป ชีวิตนี้เกิดขึ้นมาก็ต้องต่อสู้ครับ ต่อสู้กับความกิน เฮ็ดอยากเฮ็ดกินทุกคน ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สู้ชีวิต นี่คือลงฝุ่นแล้วครับ ใส่ฝุ่นแล้ว ก็บ่ทันงามครับเราก็ลง ปลูก ติดฝนติดหยังก็อาจสิ งาม สิได้ ผลผลิต ครับก็ค่อยดูแลไป ข้าวนาหว่านก็ส่ำนี้แหละครับ ออกห่างๆแหน่ก็กำลังออกนำก้นก็หลายครับกำลังเป็น แทงหน่อขึ้นมา ก็สิบ่ห่างดอกเวลามันใหญ่ครับ พี่น้องก็เห็นบ่ครับ กำลังแตกขึ้นมา ดอกกล้ามัน ซุมออกก่อนก็ สูงแล้ว <coughs> ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มาไร่มานา มีเฮ็ด งาน ลองปองแปง ดูแลต้นไม้ ทุกอย่างที่เรามาปลูกไว้นี่แหละครับต้องดูแลเพิ่นคันเพิ่นบ่ มีคนดูแลเพิ่นก็ เอาตายไปหญ้า ขึ้นหุ้ม <coughs> ก็ต้องเอาหญ้าออก ประมาณนี้ วิถีชาวบ้าน ทางภาคอีสานเรา ทำอยู่ทำกินแบบนี้แหละครับ เครื่องปลูกของฝังก็มีอ้อมสาไว้แล้วครับพี่น้อง อ้อมๆไป ต้นยางนาแหน่ต้นพร้าวน้ำหอมแหน่ ต้นประดู่ มีครับ ปลูกไว้ ไว้ให้ลูกให้หลาน สืบต่อไปเกิดถ้า บางทีมันบ่ตายมันก็สิได้ประโยชน์ต่อไปกับ <coughs> ชาติบ้านเมืองเราครับ ต้นใหญ่ต้นหยังไปเป็น 100 200 ปีหลายนั่นไปครับ ว่าจั่งใด <laughs> โดนๆ ไปพุ้นละ เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมไปเรื่อยๆ แต่ไม้ก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นไม้ ผู้หลังๆ พุ้นละได้ใช้ได้สอยครับผม ไปปลูกไว้ เป็นธรรมชาติ ให้เป็นธรรมชาติคืนมา ให้มีป่ามีไม้ ต้นไม้ต้นป่าเบิดมันก็ ฝนก็ตกลำบากครับ มันก็บ่ค่อยตามฤดูกาล คือทุกมื้อนี่แหละ ป่าไม้บ่ค่อยมีครับ ฝนมาก็บ่ตามฤดูกาลน่ะ <coughs> นี่แหละครับ พอประมาณนี้แหละ ป่ายางทางพุ้นก็พี่น้องเบิ่งเอา เป็นดอนวัดครับ วัดมงคลธรรมวาส บ้านสังแปนเฮานี่ละ มีป่ายาง ป่าโอ้ ไม้ใหญ่หลายครับ เพิ่นปลูกไว้ก็โดนนาน หลายปีครับ จั่งใหญ่ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้นานี่ เพื่อว่าให้เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติ ถ้ามันใหญ่ก็สิได้ เต้าลูกหลานก็สิได้เบิ่ง นกหนูก็สิได้มาอาศัย อยู่กับคนกับมนุษย์ไป มีต้นไม้อยู่เพิ่นก็มาอยู่นำครับ ระบบนิเวศก็ดี ประมาณนี้ มันนี้ หน้าทำนาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มแล้ว เริ่มต้นแล้ว กำลังงาม นี่ก็คือเถียงนา บ้านสวนอยู่ฟ้านาอยู่โลนี่แหละครับพี่น้อง ดอนเถียง แต่พ่อแต่แม่พุ้นล่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้ ก็ได้พึ่งพาอาศัยของเพิ่นนี่แหละครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมครับผม สวัสดีครับ